นี่ป้า เห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้ป่ะ
มีอ่ะป้ากวาดขยะอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครนะ
งั้นผมว่านะ ป้าแหละเอากระเป๋าตังค์ผมไปอ่ะ
เอาป้าไม่ได้เอาไป
อย่ามาโกหกผมค้นตัวก่อนดิ
เดี๋ยวป้าไม่รู้เรื่อง
ผมดูดิ
ฮัลโหล อืม นี่แวะมาซื้อของ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวตามไปจ้ะ โอเค
ขับวินอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ ในกทม เชี่ย มีตั้ง2,500กระเป๋าตังค์ใครวะ สบายกูละ
เฮ้ย ใครทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้เนี่ย ไม่มีใครแล้วอะ เอาไปให้บอสดีกว่า บอสคะ มีคนทำกระเป๋าเงินหล่นไว้อะค่ะ เปิดดูแล้วอะข้างในไม่เหลือเงินสักบาทเลยค่ะบอส
อืม เหรอครับ อืม แปลกจัง แต่มีบัตรประชาชนอยู่ด้วยเนาะ ไม่เป็นไรคุณไปทำงานเถอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง
ค่ะบอส
ขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าคุณพอเห็นกระเป๋าตังค์หล่นอยู่แถวนี้บ้างไหมอะคะ เมื่อกี้ฉันเข้ามาในเนี้ยค่ะ แล้วฉันไม่แน่ใจว่าฉันทำหล่นไว้หรือเปล่า
อืมแล้วกระเป๋าตังค์ของคุณสีอะไรอะครับ
สีเขียวเข้มค่ะ
อืมเออแล้วคุณชื่ออะไรอะครับ
ฉันชื่อทิพาพรค่ะ
อืม แล้วเงินในกระเป๋าตังค์คุณพอจำได้ไหมครับว่าเหลืออยู่เท่าไหร่
ในนั้นมีอยู่2,500ค่ะ แล้ว
อืม
คือมันเป็นเงินที่ฉันจะต้องใช้ทั้งเดือนเลยอะค่ะ ถ้ามันหายไปฉันจะต้องเดือดร้อนมากๆเลยค่ะคุณ
ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวคุณรอผมอยู่ตรงนี้กันนะ
ค่ะ
ใบนี้ใช่ไหมครับกระเป๋าของคุณ
ใช่ค่ะใบนี้ละค่ะ
ผมคืนให้ครับ เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งเขาเก็บได้แล้วเขาเอามาให้ผมอะครับ ตรวจดูนะฮะเงินอยู่ครบนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับวันหลังก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ
ฉันขอตัวนะคะคุณ
ครับผม
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เออฮัลโหลกำลังไป เอ๊ะ
เฮ้ย อะไรวะวันนี้ มีแต่คนทำกระเป๋าตังค์หล่น โหมีเงินตั้ง4-5 พันด้วย ใครทำหล่นวะเนี่ย
หายไปไหนวะมันหน้าแถวนี้นี่วะ นี่ป้า เห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้วะ
ไม่เห็นนะ
แล้วเห็นคนเห็นใครผ่านไปผ่านมาวะเนี่ย
ไม่มีอ่ะป้ากวาดขยะอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครนะ
งั้นผมว่านะ ป้าแหละเอากระเป๋าตังค์ผมไปอ่ะ
เฮ้ยป้าไม่รู้เรื่องนะป้าไม่ได้เอาไป
เอ้าก็ป้าบอกเองว่าป้าอยู่ที่นี่คนเดียวไม่มีใครผ่านไปผ่านมาแล้วถ้าไม่ใช่ป้าเนี่ยแล้วเป็นใคร
เปล่าป้าไม่ได้เอาไปป้าไม่รู้เรื่อง
พออย่ามาโกหกมาค้นตัวก่อนดิ
เดี๋ยวป้าไม่รู้เรื่องเฮ้ย
อย่ามาดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย
อีป้าเนี่ยมันขโมยกระเป๋าตังค์ผมไปอ่ะผมจะมาหาเนี่ย
ป้าไม่ได้เอาไปนะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าป้าเป็นคนเอาไป
เอ้าก็เขาบอกผมเองว่าเขาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่มีใครเดินไปเดินมาถ้าไม่ใช่เขาเนี่ยจะเป็นใครวะ เอามา
ป้าไม่ได้เอาไปจริงๆ
ผมเป็นคนเก็บได้เองแหละ
เอา
ผมมันเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์นี้ได้แล้วผมกำลังเดินกลับมาหาเจ้าของของมันแล้วผมหาไม่เจอผมก็เลยเดินกลับมาที่เดิมแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่คุณทำแบบเนี้ย
แล้วใครจะไปรู้อ่ะก็ป้าแกบอกเองเขาอยู่คนเดียวอ่ะแต่ดูสารรูปในการแต่งตัวดิเนี่ยดูท่าอยากจะได้ตังค์อยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่คุณยังไม่สำนึกผิดอีกคุณยังมาดูถูกป้าเขาอีกได้ถ้าคุณอยากจะได้เงินจากคนกวาดขยะมากนักอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดให้คุณเอง
เฮ้ย อะไรของคุณวะเนี่ย
คุณฟังผมนะ คนดีๆอ่ะผมก็อยากจะช่วยแต่ถ้าคนจิตใจสกปรกอ่ะอย่าหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากผมเลยไปเถอะครับป้า ไอ้เลว
เฮ้ยแล้วก็บอกกระเป๋าตังค์กูอ่ะ
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี